มาครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ตัว UTOTS มาแล้วนะ อันนี้เป็นตัว top top แบบการ์ดโคตรสวยทุกคน แต่มันจะมีอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมนอนไม่หลับ เลยตื่นมาทำคลิปก่อนเดี๋ยวทุกคนจะสับสนไว้ว่าแบบ stat ทำไมมันน้อยจังมันสู้ตัวเก่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีอย่างหนึ่งของดีอ่ะเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวจะคำนวณให้ดู นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เข้ามานะคร่าวๆก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี spoil ให้คลิปตอนเย็นแล้วผมก็จะอัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่า แต่ละตัวมันแบบอยู่ tier ไหนจัด tier อะไรพวกนี้ครับ ว่ามันดีแค่ไหนอะไรเงี้ย ตรงนี้ครับ เนี่ยพวกเนี้ยก็จะเข้ามาเยอะเลยอะโคตรเยอะ สรุปแล้วตำนานเหมือนไม่มีนะตำนานไม่มีนะ มีแต่ตัวแบบที่ไม่ใช่ตำนานครับ ตัวที่ยังเล่นอยู่ปัจจุบัน นี่ครับ แล้ว stat หรืออะไรพวกนี้เห็นปะสองพันแต้มหรืออะไรพวกนี้โคตรเยอะ เป้ แล้วก็โดเมสซี่อะไรเนี่ยสองพันแต้มนะครับ ถามว่าแพงไหมก็เยอะนะ เยอะมากเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวมาดู stat ว่ามันต่างกันยังไงนะ ตรงเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยเขาเปิดให้ดูอยู่ที่วิ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบสามใช่ไหมทุกคน แล้วตัวเก่าอ่ะมันวิ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบเอ็ดต่างกันแค่สอง stat อ่ะ ตอนแรกผมก็งงเว้ยเนี่ยอันนี้ตัวเก่า เห็นไหมวิ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบเอ็ดตรงเนี้ยตัวเก่าอ่ะกับตัวใหม่วิ่งร้อยสามสิบสามผมก็แบบเฮ้ยทำไมมันมันต่างมันต่างกันนิดเดียวเอง ตัวหนึ่งตัวเก่าเออไม่ใช่ตัวเก่าดิร่างเล็กแล้วกันร่างเล็กเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบใช่ไหมทุกคนหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบอันเนี้ยร่างใหญ่อ่ะอยู่ที่ประมาณไม่ใช่สองสองพันเลยอ่ะไม่ใช่ประมาณอ่ะสองพันแต้มเลยอ่ะเดี๋ยวนะผมเช็คก่อนเอ็มบัปเป้เออสองพันนี่ครับสองพันนะสองพันอ่ะต่างกันแปดร้อยแต้มอ่ะทุกคน แต่วิ่งต่างกันแค่สองแต่มาดูจริงๆแล้วอ่ะมันต่างกันอีกนะ เดี๋ยวมันมีทีเด็ดอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะเห็นตรง skill ไหมตรง skill ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันคือ skill ธรรมดาไม่ได้มีสีรุ้งใช่ไหมแต่เป้ตัวใหม่อ่ะจะมีสีรุ้งครับ ก็คือ UTS ทุกตัวมีสีรุ้งหมดเลย ตรงนี้ครับมันจะมีสีรุ้งอยู่ แต่มันอาจจะมองเห็นยากหน่อยเพราะภาพมันแตกตรงเนี้ย มันจะมีสีรุ้งครับ ตรงเนี้ยจะเป็นสีรุ้ง ถ้าใครจำได้มันจะเหมือนกิจที่น่าจะเป็นนีออนนะ น่าจะเป็นเป็นกิจนีออน แต่นีออนอ่ะมันจะเลือกมันจะเลือกอันใดอันหนึ่งที่สุดสายอันเนี้ย สมมุติว่ามันเลือกสายฟ้าก็จะสุดสุดสายนี้ที่เป็นสีรุ้ง แต่นี่คือสีรุ้งทุกอันเลย อัพอะไรก็เพิ่ม stat เยอะทุกอันเลย เดี๋ยว stat ต่างกันยังไงเดี๋ยวผมมาให้ดู อันนี้ผมจะคร่าวๆนะคร่าวๆให้ดูก่อน เอาแค่ความเร็วยังไม่บวก stat อื่น แต่แต่ที่บอกไปอ่ะทุกคนก็จะรู้ว่ามันบวก stat อื่นอยู่เหมือนกันอ่ะครับ ตรงนี้ เห็นปะตรงนี้ ตรงนี้เป็น skill สายฟ้าที่สุดสาย ปกติแล้วมันจะมีแค่สิบเว้ยทุกคน ตรงนี้นะ เนี่ย stat ตรงนี้มันจะบวกแค่สิบอย่างละสิบแต่เป้หรือ UTS อ่ะ UTS มันจะบวกอย่างละสิบห้าเลยครับ อันนี้สิบใช่ไหมล่างนี้บวกสิบถ้าล่างล่างเล็ก ล่างเล็กเป้ตัวเนี้ยสุดสายอ่ะจะบวกแค่สิบครับทุกคน เนี่ยจะบวกแค่สิบเองนะ แล้วก็มันจะมีสายฟ้าตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ร่างเล็กจะบวกห้าร่างใหญ่จะบวกเจ็ดเลยครับ ต่อต่อหนึ่งเลเวลนะตรงนี้มันจะเป็นเลเวลแต่อันเนี้ยมันมันเป็นเลเวลเดียวอยู่แล้วสุดสายเนี่ย อันเนี้ยมันมีเลเวลเดียวอยู่แล้วคือสิบไปเป็นสิบห้า แต่อันเนี้ยมันจะเป็นต่อเลเวลครับเลเวลละเจ็ด ถ้าสามเนี่ยมันเป็นสิบห้าใช่ไหม แต่ถ้าสามเจ็ดอ่ะจะได้ยี่สิบเอ็ดนะตรงเนี้ยเราจะได้ยี่สิบเอ็ดถ้าเป็นตัวใหญ่ รวมกันจะได้ยี่สิบเอ็ดตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเอาสิบห้าออกมันจะได้ยี่สิบเอ็ดถ้าเป็นตัวใหญ่ถ้าเป้ U ยู ที เอส อ่ะเราจะได้เป็นยี่สิบเอ็ดแล้วครับ แล้วยี่สิบเอ็ดอ่ะเรามาบวกกับ skill นี้ เรามาบวกกับ skill สุดสายที่เป็นอย่างละสิบห้าด้วยครับ อย่างละสิบห้าเลยนะโคตรเยอะเดี๋ยวผมจะเปิดรูปนี้ให้ดู ผมทำไว้เรียบร้อยละ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นประมาณนี้อันนี้อันเก่าด้านนู้นอันใหม่ เห็นอันเก่าไหมบวกสิบ ด้านนี้จะเป็นสิบห้า แล้วด้านนี้เหมือนกัน เนี่ยถ้าเป็นเลเวลสามมันจะเป็นยี่สิบเอ็ดเลย แต่อันนี้เลเวลเลเวลสามจะเป็นแค่สิบห้าตรงนี้ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูวิธีคำนวณเอาแค่ความเร็วก่อนนะ อันนี้ผมแค่ คำนวณคร่าวๆให้ดูความเร็วก่อน เป้ตัวตัวเก่าละกันครับเป้ตัวเก่าเนี่ยเรามาคำนวณตรงนี้ครับถ้าอัพ skill เต็มอ่ะ ถ้าอัพ skill เต็มอ่ะมันจะได้ความเร็วตรงนี้อยู่ที่สิบห้าครับ แล้วก็ตรงนี้อยู่ที่สิบเพราะเป็นกองหน้า กองหน้ามันจะได้เนี่ยตรงเนี้ย เวลาคำนวณมันจะคำนวณอย่างนี้ครับถ้าจะเอาความเร็วอันนี้เราเราเอา ถือว่ามันเป็นเม็ดส้มนะถือว่ามันเป็นเม็ดแดงก็ได้เม็ดแดงที่มันสุดสายได้อะตัวเนี้ย ถือว่าเป็นเม็ดแดงมันจะอัพสุดสายสายฟ้าได้แต่เราไม่ train นะอันนี้จะวัดแบบไม่ train เราสิบห้า บวกหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็บวกสิบเอาทุก เอาทุกอันมาบวกกันอยู่ตรงเนี้ยเอาความเร็วมาบวกกันสิบห้าแล้วก็บวกหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็บวกสิบแล้วก็มาบวกหนึ่งสามหนึ่งต่อแล้วก็มันจะได้แล้วก็หารสองนะครับเพราะว่ามันมีสอง stack หารสองเราจะได้ความเร็วรวมอยู่ที่หนึ่งสี่สามแต่จุดห้ามันไม่นับนะ มันจะเอาหนึ่งสี่สามตรงเนี้ย หนึ่งสี่สาม ตัวเนี้ยเราจะได้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งสี่สามนะ เป้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะเขียนหนึ่งสี่สามไว้นี่นะข้างบนนะ เป็นตัวร้อยแปด เป็นตัวร้อยแปด ความเร็วอยู่ที่หนึ่งสี่สาม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคำนวณเป้เป้ตัว ตัว top ดูว่าเท่าไหร่ เป้ตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องกลับมาหน้านี้ เราได้ save ไปไหม เดี๋ยวผมดูก่อน เอาไม่ได้ save อ่ะ งั้นเดี๋ยวเข้าเว็บแล้วกัน ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดนี่เลย ปื๊ด stat เป้ อ่า stat เป้อยู่นี่นี่ตรงนี้นะ ข้างบนร้อยแปด หนึ่งสี่สามนะครับเดี๋ยวผมมาคำนวณตรงนี้ให้ ตรงนี้ มันจะบวกเป็นยี่สิบเอ็ดถูกไหมข้างบนน่ะที่ผมบอกมันจะบวกยี่สิบเอ็ดแล้วข้างล่างมันจะบวกสิบห้า ตรงเนี้ย มันจะบวกสิบห้าแล้วเราก็มาเอามาบวกกันครับเอามาบวกกันตรงนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งสามสองบวกหนึ่งห้าแล้วก็บวกหนึ่งสามสี่เราจะได้ stat ทั้งหมดแล้วก็หารสองนะครับ หารสองมันจะได้วิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ตัวนี้จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ครับ stat ที่มันต่างกันอะ ตอนแรกอะมันต่างกันแค่สองอะตอนนี้ต่างกันเยอะนะร้อยห้าเอ็ดลบ ร้อยสี่สาม อ่าเดี๋ยวเราจะลบร้อยสี่สามลบร้อยสี่สาม ก็ stat มันก็จะต่างกันแปดเลยครับความเร็วจะต่างกันแปดเลยนะ กับเป้ตัวตัว top อะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ความเร็วจะต่างกันแปด อันนี้จะเป็นร้อยเก้า ตัวร้อยเก้า นี่ครับ เฮ้ยร้อยเก้า นี่ร้อยเก้า stat ต่างกันแปดหน่วยเลย อันนี้คือความต่างละ มันต่างที่ skill เลยเพราะว่า skill อ่ะมัน up มาไง แล้วก็อ่ะตัวเดียวไม่พอเดี๋ยวผมไปดูอีซักให้อีซักก็ ก็มีความต่างอันนี้เอาแค่เป้ก่อนนะแต่ผมจะมีรวมให้อยู่เพราะว่าผมนั่งทำไว้ให้ละแล้วก็เดี๋ยวไปลงในเพจอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นก่อน ตรงนี้นะ ต่างกันละแล้วก็มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีซัก ลบอันนี้ก่อนอีซักใช่ไหม อีซักตัวตัวใหม่ก่อน ตัวใหม่ก็วิ่งประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวิ่งอยู่ร้อยยี่สิบแปดอ่ะวิ่งรวม แล้วมาดูตัวเก่านะครับ ตัวเก่าอยู่ไหนวะ ตัวเก่าอีซักเนาะ โอ้แล้วแบบเพิ่ง skill ลุงโคตรโหดเลยยังไม่รวม stat อื่นนะทุกคนที่บวกสิบห้าอย่างอื่นอ่ะอันนี้เราแค่วัดความเร็วนะเพราะว่า stat อะสายฟ้ามันรวมพวกปฏิกิริยาด้วยแล้วก็ความว่องไวด้วยนะมันก็ได้เพิ่มนะแล้วก็สายฟ้าตรงนี้ มันก็รวมอย่างอื่นด้วยที่ไม่ใช่ความเร็วอ่ะเห็นพลังยิงไหมควบคุมอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นอย่างละสิบห้าไม่ใช่อย่างละสิบถ้าเป็นตัวตัว UTS อ่ะ ทุกอันเลยนะถ้าเราอัพอ่ะ แต่มันก็เลือกเอาสุดสายสายใดสายหนึ่งอ่ะแต่พวกอีซักหรือกองหน้ามันอัพสายฟ้าดีกว่าครับ แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันจะ fix ไงแบบบางตัวก็เป็นสุดสายของฟุตบอลถ้าอัพอย่างอื่นก็ไม่ได้เป็นสีลุ้งอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันสีลุ้งทุกอันเลย แต่เราก็ต้องอัพสายฟ้านั่นแหละครับคุมละถ้าเป็นกองหน้าหรือปีกอะไรพวกเนี้ย อ่ะเอาอีซักก่อนครับอีซักตอนนี้เราก็บวกตรงนี้อันเก่าอันเก่ามันคือสิบห้าใช่ไหมทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็สิบเนาะ เดี๋ยวผมจะมาบวกให้ดู อ่ะสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งสองสามแล้วก็บวกสิบแล้วก็บวกหนึ่งสองเจ็ด แล้วก็หารสองนะครับอีซักอ่ะตัวเนี้ยร้อยแปดจะได้อยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ตัวร้อยแปดปุ๊บจะอยู่ที่วิ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ร้อยแปด เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้อยเก้า ผมจะพาไปดูร้อยเก้านะว่าแบบร้อยเก้ามันจะวิ่งต่างกันแค่ไหนนะครับ อันนี้เราออก แล้วก็เดี๋ยวร้อยเก้า ร้อยเก้าผม save ไว้อยู่นี่ นี่ร้อยเก้าตัวนี้เนาะร้อยเก้าตรงนี้มันจะเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสิบห้าครับสิบห้าทีนี้เราก็มาบวกกันครับยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งสองหกแล้วก็บวกหนึ่งห้าแล้วก็บวกหนึ่งสามศูนย์หารสองอีซักจะวิ่งอยู่ที่ร้อยสี่สิบหกเลยครับตัวเนี้ยร้อยสี่สิบหกเลยนะเนี่ยต่างกันเก้า stack อะใช่ไหมลบลบอันเก่าลบตัวเก่าหนึ่งสามเจ็ดต่างกันเก้า stack วิ่งต่างกันเก้า stack นะร้อยแปดกับร้อยเก้าอ่ะต่างกันเยอะนะคือเนี่ยคือความต่างเลยครับ skill อ่ะคือความต่างแบบต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งสี่หกครับต่างกันเก้า stack ตัวนี้ร้อยเก้านี่อันนี้อ่ะแค่วัดแค่ความเร็วนะมันยังบวก stack อื่นที่มันเยอะเยอะอยู่เหมือนกันครับผมตรงนี้เลยอันเนี้ยนอนไม่หลับก็เลยแบบทำคลิปมาบอกทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดไงว่าอีซักตัวเนี้ยมันวิ่งแค่ร้อยยี่สิบแปดเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวนี้วิ่งร้อยยี่สิบห้าเพิ่มแค่สาม stack เองอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆแล้วมันอยู่ที่ skill ด้วยครับเป้เหมือนกันต่างกันแค่สองแต่เรา up skill แล้วมันต่างกันแปด stack เลยครับอันนี้แค่วิ่งนะอย่างอื่นมันก็มีอย่างที่บอกครับอย่างอื่นมันจะมีพวกเนี่ยอย่างอื่นมันมีพวกควบคุมตำแหน่งการยิงอะไรด้วยครับอันนี้ครับแล้วก็ตัวที่เข้ามาเหรอตัวที่เข้ามาเดี๋ยวนะผมดูก่อนเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีนึงตัวที่เข้ามาก็จะเป็นพวกนี้ตัวอื่นก็คำนวณเหมือนกันเลยครับบางตัวมันก็ไม่ได้เพิ่มความเร็วแบบฟันไดอย่างเงี้ยไม่ได้เพิ่มความเร็วนะครับ skill ไม่ได้เพิ่มความเร็วนะความเร็วก็อาจจะไม่ได้ต่างกันครับไม่ได้ต่างกับตัวเก่ามากอะไรเงี้ยแต่มันก็วิ่งร้อยเก้าแล้วตัวเนี้ยฟันไดตัวนี้น่าจะวิ่งประมาณร้อยเก้าอยู่แต่พวกความเร็วพวกอะไรพวกนี้มันจะวิ่งเร็วพวกโดพวกอะไรที่มันมี skill บวกความเร็วครับแต่ฟันไดตัวนี้บอกเลยว่าความเร็วร้อยเก้าอาจจะไม่ได้สู้ลูซิโอแต่ stack ที่มันบวกที่มันบวกกับอ่ากับเกมรับอะเวลาเราอัพโล่เวลาเราอัพโล่มันจะบวกเกมรับเยอะเว้ยเพราะว่า stack มันได้อย่างละเจ็ดใช่ไหมตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูถ้าเทียบแล้วก็ถ้าจะให้เห็นภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่นี่อันนี้อันเก่าอันนั้นอันใหม่อันนี้อันเก่า stack ตรงเนี้ยเลเวลหนึ่งมันได้อย่างละห้าครับแต่มันก็มีสามเลเวลมันก็จะเป็นสิบห้าตรงเนี้ยอันใหม่สีรุ้งจะได้อย่างละเจ็ดแต่มีสามเลเวลรวมกันแล้วก็จะได้ยี่สิบเอ็ดครับตรงนี้แล้วตรงนี้มันมีแค่เลเวลเดียวสุดสายอ่ะมันเป็นสิบห้าครับมันเป็นสิบห้าเอ้ยมันเป็นสิบและอันใหม่อ่ะเป็นสิบห้าตรงนี้สีรุ้งจะเป็นสิบห้าครับต่างกันต่างกันห้า stack สุดสายอ่ะข้างบนต่างกันหก stack ครับจากสิบห้าเป็นยี่สิบเอ็ดอันเนี้ยเป็นส่วนต่างที่แบบโคตรโหดโคตรนะโคตรมากเลยนะ นี่แหละโอ้ถึงว่า กลัวทุกคนแบบไปอันนั้นไงไปแลกตัวไปแลกตัวนั้นอ่ะให้ให้มารู้วันนี้ก่อนให้มารู้นี้ก่อนเดี๋ยวไปแลกตัวตัวเล็กอ่ะ เพราะว่าตัวนี้มันก็มี stat ที่เยอะเหมือนกันนี่ครับที่ผมคำนวณไว้ก็นี่เลย ฟานบัคเทนไม่มีสีรุ้งแต่ผมไม่แน่ใจนะเพราะฟานบัคเทนอ่ะเป็นตำนานกับโดเป็นตำนานอ่ะ มัน มันกรอบมันกรอบใหญ่อะครับมันกรอบใหญ่ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาเพิ่มทีหลังหรือเปล่าเป็นสีรุ้งอ่ะเพราะว่า ผมไม่ได้อยากให้ฟานบัคเทนหรือโดอ้วนนะ คือแค่ผมไม่ได้แบบอยากอยากได้แค่คนเดียวอ่ะคือผมแค่รู้สึกว่ามันมันดูเสียเปรียบอ่ะ พวกตำนานมันดูเสียเปรียบอะครับพวก ยู ที เอส กับตำนานอะมันกรอบกรอบเหมือนกันเลยลองสังเกตดูกรอบเหมือนกันอะมันคือ ยู ที เอส ทั้งคู่อะผมว่าแต่มันไม่มีอะมันเลยดูเสียเปรียบมันเลยดูเสียผลประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ตำนานอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่เพิ่มไม่เป็นไรแต่แค่ผมรู้สึกว่ามันเสียเปรียบนะทุกคนนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าแบบผมอยากได้นะอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้อยากได้ครับแต่แค่รู้สึกว่ามันเสียเปรียบอะ ตรงนี้นะ อันนี้ที่ผมวัดให้แล้วยังไม่ได้ train นะครับอันนี้ยังไม่ได้ train นะ อันนี้แค่ผม up skill สายฟ้าคำนวณให้คร่าวๆอะ skill สายฟ้า up เต็มแล้ว ยังไม่ได้ train เนี่ยพวกนี้จะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ย มันจะวิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามครับฟานบัคเทน โดจะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอีซักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็เป้หนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วก็ตัวใหม่ที่เข้าเนี่ยวิ่งร้อยอีซักเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับเอ็มปัปเป้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โคตรโหด นี่ยังไม่ได้ train นะ train นี่โหดกว่านี้เยอะครับเดี๋ยวรูปนี้ผมจะไปลงที่เพจไว้ให้แล้วกันเนาะใครที่แบบว่า จะเข้าไปดูหรืออะไรก็เข้าไปที่เพจได้ครับตรงเนี้ยเพจเนี่ยครับ TumQoo TumQoo ตรงนี้นะก็เดียวกันเลยครับ YouTube ก็ TumQoo เพจ Facebook ก็ TumQoo TikTok ก็ TumQoo เหมือนกันตรงนี้ก็ทุกคนก็ ไปกดติดตามไว้ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอารูปพวกนี้ไปลงให้แล้วก็ stat ที่มันต่างกันอะไรพวกนี้ เอาไว้แบบ เผื่อเอาไปบอกเพื่อนก็ได้ <laughs> เอาไปบอกเพื่อนก็ได้ถ้าชอบยังก็ฝากกดไลค์หรือกดติดตามหน่อยนะครับผมมา stream ทุกวันทุกคนมา stream ช่วงเย็นประมาณห้า ห้าโมงถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเกือบทุกวันเลยครับใครที่จะเข้ามาพูดคุยหรืออะไรพวกนี้ก็เข้ามาพูดคุยได้ครับตรงนี้อันนี้ผมก็คำนวณคร่าวๆนั่งทำไว้ให้เลยอ่ะคือแบบง่วงนะแต่ว่ามันต้องทำจริงๆว่ะเดี๋ยวทุกคนแม่งสับสนเว้ยตรงเนี้ย ถ้าชอบยังไงก็ กดไลค์ให้หน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปแล้วครับนอนก่อนไม่ไหวแล้วง่วง <laughs> หรือสงสัยอะไรก็มาถามใน stream ได้นะเจอกันครับหรือผมคำนวณผิดอะไรก็บอกกันได้พิมพ์คอมเมนต์อะไรบอกกันได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนเดี๋ยวมี spoil อีกเดี๋ยวผมต้องไป save รูปเดี๋ยว spoil อะไรมาให้ดูแล้วก็จัด tier ให้เพื่อนๆดูเจอกัน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ bye bye ไปแล้ว